สวัสดีค่ะ พบกับ เอ็ม เอฟ ซี Fund Update กันเช่นเคย ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับกองทุน M-ASIA ค่ะ กองทุน M-ASIA เหมาะที่จะลงทุนในช่วงนี้หรือไม่ และกองทุนลงทุนในสินทรัพย์อะไรบ้าง เราจะมาพูดคุยกันในคลิปนี้ค่ะ ภูมิภาคเอเชียมีการบริโภคจากชนชั้นกลางมากขึ้น โดยเฉพาะภาคอีคอมเมิร์ซ โดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชนชั้นกลางของเอเชียได้แซงหน้ายุโรปและอเมริกาเหนือ และในขณะที่การขยายตัวของเมืองยังคงดำเนินต่อไป ประชากรชนชั้นกลางของเอเชียจะเพิ่มจำนวนจากประมาณ สองพัน ล้านคน เป็น สามจุดห้า พันล้านคน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของการบริโภคของชนชั้นกลางทั่วโลก ภูมิภาคเอเชียมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือ recession น้อยกว่าสหรัฐและยุโรป เศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียอยู่ในช่วงของความมั่งคั่งและการพัฒนาที่แตกต่างกัน กล่าวคือมีเศรษฐกิจขั้นสูงที่เติบโตเต็มที่ เช่น สิงคโปร์ ฮ่องกง เกาหลีใต้ และประเทศกำลังพัฒนาขนาดใหญ่ เช่น จีน อินเดีย และประเทศที่เติบโตอย่างรวดเร็ว เช่น เวียดนาม ไทย อินโดนีเซีย ด้วยความแตกต่าง นักลงทุนจำเป็นต้องมุ่งเน้นไปที่การจัดการเชิงรุก และการเลือกหุ้นแบบ bottom up เพื่อให้มีโอกาสที่ดีที่สุดในการสร้างผลตอบแทนเหนือตลาด ผลตอบแทนเฉลี่ยของตลาดหุ้นเอเชียในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำได้ดีกว่าตลาดเกิดใหม่อื่นๆ เช่น ลาตินอเมริกา และยุโรปตะวันออก ขณะเดียวกันความผันผวนหรือ Standard Deviation ก็ต่ำกว่า ปัจจุบันตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียยกเว้นญี่ปุ่น มีระดับ valuation ที่ค่อนข้างน่าสนใจ โดย Forward พี อี อยู่ระดับค่าเฉลี่ยย้อนหลัง ห้า ปี เราให้น้ำหนักการลงทุนในตลาดหุ้นเอเชียเป็น slightly overweight จากเศรษฐกิจในภูมิภาคที่เริ่มฟื้นตัวดีในปีนี้ จากฐานที่ต่ำ โดยได้รับอานิสงส์จากการเปิดประเทศของจีน ซึ่งปัจจุบัน Bloomberg Consensus คาดการณ์ว่าภูมิภาคเอเชียยกเว้นญี่ปุ่น จะจะมีการเติบโตทางเศรษฐกิจ หรือ จี ดี พี Growth สูงถึง สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปีต่อปี เราแนะนำกองทุน M-ASIA ค่ะ กองทุน M-ASIA เป็นกองทุน Feeder Fund เน้นลงทุนในกองทุนหลักเพียงกองทุนเดียว คือกองทุน Fullerton Lux Fund Asian Absolute Alpha ซึ่งเน้นลงทุนในหุ้นที่จดทะเบียนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก หรือมีธุรกิจหลัก หรือรายได้ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก กองทุนหลักบริหารจัดการโดย Fullerton Fund Management Company Limited ที่มีความเชี่ยวชาญ มีทีมบริหารการลงทุนที่มีประสบการณ์ โดยแต่ละท่านมีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบห้า ปี ผู้จัดการกองทุนได้รับรางวัล Citywide Triple A กองทุนหลักมีความยืดหยุ่นต่อทุกสภาวะเศรษฐกิจ โดยในสภาวะที่มีความผันผวนสูง พอร์ตการลงทุนสามารถถือครองเงินสดในสัดส่วนที่มาก เพื่อรอจังหวะการลงทุนที่เหมาะสม โดยกองทุนสามารถถือเงินสดได้ถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากมีความจำเป็น เพื่อลดการขาดทุนของพอร์ตโดยรวม และมีสไตล์การลงทุนแบบ bottom up ในหุ้นเติบโตหลากหลายรูปแบบ เช่นหุ้นคุณภาพดี Quality หุ้นเชิงรับ หรือหุ้น Defensive หุ้นวัฏจักรหรือหุ้น Cyclical และหุ้นเติบโตหรือหุ้น Growth กองทุนหลักทำผลตอบแทนเฉลี่ยสูงกว่าดัชนีชี้วัด ดัชนี MSCI Asia ex Japan ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยมีกลยุทธ์การลงทุนแบบ Absolute Return ตั้งผลตอบแทนเป้าหมายที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในรอบ Market Cycle สาม ปี จำนวนหุ้นในพอร์ตการลงทุนโดยประมาณมี สามสิบถึงสี่สิบ ตัว สัดส่วนการลงทุนในหุ้นเริ่มต้นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อตัวสำหรับผู้ที่ยังไม่มีกองทุน M-ASIA หรือมีกองทุน M-ASIA อยู่ในพอร์ตน้อย สามารถทยอยลงทุนได้เมื่อราคาปรับย่อ สำหรับผู้ที่มีกองทุน M-ASIA อยู่ในพอร์ตอยู่แล้ว สามารถถือลงทุนต่อได้ เนื่องจากเริ่มมีปัจจัยบวกหลายปัจจัย ทั้งนี้เราแนะนำลงทยอยลงทุนด้วยความระมัดระวัง ตามระดับความเสี่ยงและสัดส่วนที่สามารถรับได้ค่ะสำหรับท่านที่สนใจลงทุน สามารถติดต่อขอรับข้อมูล และคำแนะนำเพิ่มเติมได้ที่บลจ. เอ็ม เอฟ ซี ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับกองทุน M-ASIA ค่ะ พบกันใหม่ใน เอ็ม เอฟ ซี Fund Update คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อน ขอบพระคุณค่ะ